ดิม โอ้ยเหี้ยเครื่อง CNC แล้วแม่เจ้าเว้ยเชียงใหม่นี่ไม่รู้ว่ารถของเชียงใหม่หรือเปล่าหรือว่ารถของใคร จัดเต็มเลย อันนี้
นี่ทีมคุณภาอะไรเทพที่ว่าน่ะ
ฮะ อะไรเทพ อันนี้จากที่ไหนนะเชียงใหม่เหรอ
เชียงใหม่
มีด้วยเหรอ
นี่
สวัสดีตอนนี้ก็ อยู่ช่วงตอนกลางคืนนะครับลิขสิทธิ์เพลงไม่รู้น่าจะติดนะตอนนี้ นะแล้วก็ เดี๋ยวผม ลองถ่ายให้ดูแต่มันไม่ชัดเจนหรอกเพราะว่าไฟมัน ไม่พอสำหรับกล้องนะครับแต่ตาเปล่าก็ยังเห็นอยู่นะครับโอเคเดี๋ยวจะลองถ่ายให้ดูว่ารถประกวดที่เชียงใหม่ มีประมาณไหนนะครับ โอเคนี่ ก็จะมาเพิ่มอีกนิดนึงนะครับจะเป็น X-Max พวก Forza พวก PCX นะฮะพวกนี้ เฮ้ยมีโอว่ะคันนี้สวยว่ะ ชอบล้อแม่งเท่ ดู เฮ้ยสวยจริงว่ะชอบว่ะ แล้วก็มีพวกลีดอันนี้คือเป็นลูกสายพานนะฮะ PCX เนาะแล้วก็ดู ตอนกลางวันยังน้อยๆนะตอนนี้ก็ มี นี่ มาเดินดูนะครับอาจจะลายหูลายตากันหน่อยนะมันมืดว่ะ เพลงก็ดังด้วยตอนเนี้ย แล้วเดี๋ยวกรรมการตัดสินประมาณ2 ทุ่มนะฮะ2 ทุ่มเขาตัดสินกันแล้วแล้วตอนนี้ให้คนที่ไม่เกี่ยวข้องออกไป ผมก็น่าจะไม่ค่อยเกี่ยวข้องเท่าไหร่ แต่ขออนุญาตเข้ามา มีรถของช่างนี่ไหม เอ้ยใช่หรือเปล่าของพี่ติ๊กหรือเปล่าหรือว่าของใครเอ่ย นี่แล้วก็นี่มี พวกไฟกลางคืนพวกเนี้ย มันเสียงมันอาจจะดังหน่อยนะ ดูไฟเต็มคันเลย นี่ นี่ ฮะ ไฟเหลือง อะไรวะ
ไปสีเหลืองนะครับ ไปสีเหลืองด้วยเนาะที่เปิดกุญแจครับ
ไฟสีเหลืองอ่ะ
ไปทางกันตัว
อย่างเด็ดอย่างเด็ด
ได้ทุกอย่างได้ทุกอย่างครับ ได้ครับ
เด็ดทุกอย่างเลยอ่ะ เดี๋ยวไปเดี๋ยวไป น้องบอก ว่าให้ไปถ่ายคันไฟสีเหลืองให้เป็นพวก เว็บอาร์นะครับเดี๋ยวกรรมการก็จะใช้ไฟสายนะครับไฟฉาย ส่องอันนี้ทัวร์เร่งเต็มคันเลยนะ ถือว่าคล้ายๆบอลพาเที่ยวอะไรพวกนี้เลย อันนี้ก็ทัวร์ลิง นะครับ โอ้รถเยอะรถเยอะเดี๋ยวผมค่อยๆทยอยถ่ายแต่ คลาสสิกอะไรอยู่ฝั่งโน้นกันเยอะอันนี้ไฟมันกระพริบนะครับขออภัยด้วยเพราะว่า ISO มันไม่พอแล้ว โอ้โห ไฟสีเหลือง เดี๋ยวรถมึงมีอะไรว่าไฟสีเหลืองเนี่ย แบตหมดกี่โมงเนี่ย <laughs> โอเค ถ่ายพอๆคร่าวๆนะ อาจจะถ่ายได้ไม่นานนะครับ นี่ ไฟกระตุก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  อันนี้เมกาวัยรุ่นเมกานะครับไม่ใช่วัยรุ่นอินโด USA ไป ให้ดูคร่าวๆ ดูคร่าวๆ เดม อันนี้เดม125นะฮะ อันนี้ อยู่ตรงไฟหน่อยมันก็สว่างหน่อย ไฟไม่ได้แล้วไฟไม่ได้แล้ว ไอ้เหี้ยกล้องรับไม่ได้แล้วเนี่ย ต้องนิ่งๆต้องนิ่งๆ โอ้โหกล้องรับไม่ได้ ขอปรับกล้องแป๊บนึง โอเคปรับแสงไฟแป๊บนึงเพราะว่า แต่ละช่วง มันไม่เหมือนกัน เดม อันนี้ก็เยอะขึ้นนะครับ นี่โอเค สายเชียงใหม่ก็ประมาณนี้ ผมไม่ได้ไปที่ไหนเลยครับก็ทางตากพี่แม่ก็ชวนอยู่แต่ ชวนจนแบบเบื่อก็เลยไม่ชวนผมละ <laughs> ผมไม่ได้ไป นะครับ เดี๋ยวถ้ามีใจอยากจะไปเดี๋ยว จะออกเดินทางเพราะว่าผมเป็นคนที่แบบ ขี้เกียจออกบ้านหรือว่าขี้เกียจขับรถอะไรพวกนี้ แต่ถามว่าชอบท่องเที่ยวไหมชอบ <laughs> มาดูนี่เป็นสายหัวเทิกนะครับ โอ้อันนี้เครื่อง นี้ซะด้วย มาแล้วครับมา ผมไม่ได้เอารถตัวเองลงนะครับเพราะว่าไม่อยากแข่งกับใครนะครับ <laughs> รถผมนี่ก็เอาเรื่องกันนะแน่โม้รถตัวเองก่อน125 125โอเค คาร์บอนมาเต็ม แต่คันนี้องค์ประกอบสวยนะคันนี้องค์ประกอบสวย โอ้คันนี้แม่งวิบวับว่ะ โอ้ดีครับดีครับดีครับ มาจากไหนครับมาจากไหน สับปะตอง สับปะตอง โอ้สับปะตองนะครับ
นี่เจ้าของรถครับนี่เจ้าของรถครับ
อ๋อเจ้าของรถ
นี่ครับ
โอ้สว่างสว่างคาตา โอเค นี่ ล้ออะไรลงตัวนะสีชมพูเบอร์แบบนี้ก็ ของแท้มันจะ หายากกันนะ นี่ ก็ ทัวริงโอเค แล้วก็มานี่สีแดงตอนเช้ามั้ง ผมเริ่มเดินลำบากแล้วตอนนี้เดี๋ยวไปชนรถเขา มีไฟแบบนี้ พยายามถ่ายให้เห็นทุกคันอะ ถ่ายไม่ทันก็ slow motion เอาแล้วได้ไหม กูปวดแขนว่ะ นี่ โอ้ คันนี้ก็สวยนะสวยสติ๊กเกอร์ นี่ ก็จะมีลูกเล่นกันไปใครที่ไม่กลัวเปลืองแบตก็ตามนี้เลย ปิดไอโอ สว่างหน่อย สวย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  รถที่จอดด้านนอกที่ไม่ค่อยติดกับใครนะมันจะรู้สึกว่ามันจะ แตกต่างกว่าแบบว่ามันจะเด่นมันจะเด่นดูเด่นเด่นคันนี้เขาจะมีแบบชุดไฟมาให้เรียบร้อย นะครับไฟกระพริบนะครับ คันนี้รีวิวไปแล้ว มา เรียบร้อยก็มา อาจจะลายตาหน่อยนะผมไม่ได้ถือกล้องโคตรนานว่ะ ไม่ได้ถือกล้องนานมาก อันนี้จะเป็นเทน่าโนวา เทน่าโนวา เดี๋ยวพยายามจะถือกล้องนะครับพยายามถือกล้องก่อน จะเป็นช่วง KR แล้วก็วิกเตอร์สวิงโก้ นี่ ถ้าใครอยากสนใจอยากใส่น็อตแต่งนะครับผมแนะนำนะครับน็อตเฮงสกูนะครับก็ จัดให้ได้หมดนะครับพวกพี่เขาการันตีบอกว่า ไม่ขึ้นสนิมนะครับนะ ใส่ของแต่ง สวย นะครับแล้วก็กันสนิมอะไรด้วยนะ อันนี้โนวาเดตนะครับจะอยู่ในมุมมืดแต่ถ้าอยู่ในมุมสว่างก็จะ สีมันจะขึ้นนะครับ จริงๆครับประกวดรถจริงๆผมว่า ตอนที่แบบแสงมันดีๆนะ ถ้าแบบนี้เราต้องมาเปิดไฟฉายไงมันดู องค์ประกอบยากนิดนึง บางทีมันก็มืดไปไงครับ อันนี้คันแชมป์นะครับ นี่ อันนี้พ่อหลวงเรา มา โอเคแล้วก็เป็นโซนของ SR เชียงใหม่จะ ค่อนข้างที่จะเล่นเยอะนะครับ SR นี่เขาดูอะไรนะเขาดูแต่งจากอะไรมั่งนะครับ น่าจะเป็นอะไรมีอะไรแต่งว่างมีแม็กเหรอ ปั๊มเบรกก็ไม่รู้อ่ะผมไม่ดูไม่เป็นว่ะน่าจะเป็นปีมากกว่าแล้วก็ความสะอาดเรียบร้อยเนี่ยคันนี้แต่งเต็มว่ะ แต่งจะเป็นแบบนี้ จะดูปีดูอะไร อันนี้ก็เป็น SR นะครับ เมื่อก่อนเชียงใหม่ขี่ SR กันเยอะนะครับสมัยเรียนผมก็ขี่ SR นะครับสมัยเรียนก็ขี่ SR ไอ้เพื่อนให้ยืมขี่นะครับมีอยู่2คันก็ขี่ ถือว่าโอเค เดี๋ยวมาดูฝั่งคลาสสิก ฝั่งที่เรียกว่าคลาสสิกนะครับถังหน้า อันนี้อะไรหมูป่าเหรอไอเราก็เล่นไม่ค่อยถึงซูซูกินะครับ ยามาฮ่านะฮะ ฮอนด้านะครับแล้วก็มีพวก DT100 พวกนั้น ข้างหลังไอ้จอดห่างหน่อยไม่รู้ว่าประกวดรุ่นไหน ก็น่าจะถังหน้าเครื่องโซนิก และคันนี้ลงตัวนะเป็นสีบอล สีเทา ลงตัว เดี๋ยวต้องอยู่ไกลๆรถเขาหน่อย
โดนอีกรอบหนึ่งหนึ่งสอง
นี่ อ๋อดู
ตอนนี้พี่น้อง
ชัดๆไป ดูไปคันไหนได้ที่อะไรไม่รู้นะครับก็ผมไม่อยากจะไปถ่ายช่วงที่เขาประกวดกันนะครับเพราะว่า หลายคนต่างความคิดนะครับแต่ก็ต้องให้กรรมการเขาตัดสินนะครับ เรามองรถเราสวยนะครับ คนทั่วไปก็ มันอยู่นะครับ ความคิดแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับความมองใครสวยอย่างกับผู้หญิงผู้ชายหล่อนะครับคนบางคนก็มองไม่เหมือนกันนะครับนะ แต่มันมีพิมพ์นิยมของมันอยู่แต่ว่าถ้าคันไหนเขาเรียกว่ามีเสน่ห์นะครับมีเสน่ห์มีจุดที่ลงตัว ก็อาจจะได้ไป นะครับ ก็การมาประกวดนะครับสำหรับผมก็ถือว่าเป็นการเข้าร่วมการแข่งขันในการประกวดรถ นะครับแต่ละที่ไม่เหมือนกันแล้วแต่มุมมองคนนะครับ เราก็ต้องให้ความเคารพแก่กรรมการนะครับตามนั้นเลยนะครับถึงเขาจะดูไม่เป็นอะไร ก็ต้องแต่ละที่เนาะ ก็ต้องยอมรับอะครับคำตัดสินนะครับเพราะว่าเรายอมรับกฎของเขาแล้วนะครับ แต่ตอนนี้มันรถมันเยอะกว่าชิบหายเลยว่ะ กูเหนื่อยแล้วเนี่ย อ๋อ มันเยอะเนี่ย อันนี้ก็เป็นพวก GTO เบล110 GTO อันนี้น่าจะเดิม ถังหน้า KR ใบพัด โนวา มา GO มา เฮ้ยคันนี้สวยว่ะ คันนี้แต่งเนี่ยภาคใต้เนี่ยผมเห็นช่องพี่เอสโมโต้เลยโคตรเยอะเลย นี่แต่งแบบลายแท็กซี่ อันนี้เบลนี่เดิมว่ะ อันนี้บิวใหม่ ใช่ไหม น่าจะบิวใหม่อะ ผมว่าบ้านผมมี4 คัน 5 คันนะน่าอยากจะทำบ้าง อันนี้จะเป็นรถเดิมมากกว่า รถเดิมถ่ายไปแล้ว อันนี้จะเป็นดีมเฮ้ยคันนี้มีสี นะ คันนี้มีสีนี่ด้วยทำสีป่ะ ทำสีด้วยแล้วแต่นะ
เขาใช้ไอ้นะ
นี่ อะไร
ถุงพลาสติกอ่ะ
เหรอ
สมมติว่าเขาทำพื้นเป็นสีฟ้าใช่ไหมแล้วเขาเอาสเปรย์สีดำ
อ๋อถุง
เนี่ยอันนี้ความคิดสร้างสรรค์
แต้มอ๋อ กูรู้ว่ามันทำยังไง ใช้ถุงพลาสติกจิ้ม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 มาเอาแต่ว่าออกมาลายสวยนะครับเนี่ยลายสวย
เหมือนดูดีนะเหมือนจะดูดีนะแต่
ดี แต่ยางไม่ดำเลยนะยางไม่ดำเลยเนี่ย
พอขัดยางดำเลย
รถประกวดยางต้องดำนะ นี่ เม โอ้ถ่ายหลายนาทีนะปวดแขนหมดเลยนะ หรือว่างานนี่โอ้มันสว่างแล้วผมปรับแสงแป๊บนึง นะครับอาจจะมีการปรับเล็กนึง มา อันนี้จัดเต็มก็คือว่าดิม โอ้ยเหี้ยเครื่อง CNC แล้วแม่เจ้าเว้ยเชียงใหม่นี่ไม่รู้ว่ารถของเชียงใหม่หรือเปล่าหรือว่ารถของใคร จัดเต็มเลย อันนี้
อันนี้
ฮะ
ทีมคุสภาอะไรเทพที่ว่าน่ะ
อะไรเทพ อันนี้จากที่ไหนนะเชียงใหม่เหรอ
เชียงใหม่
มีด้วยเหรอ
มี
โอ้
เจ้าของรถเขา นั่นอยู่ ราคา
ไม่ต้อง
ประมาณไม่เกินไม่ต่ำกว่า200,000
แน่นอนอยู่แล้ว ดู billet หมดเลย
ดูท่อครับ
ท่อไทเทท่อก็สวยละดูท่อ
คณะหมูกรอบ
ท่อบอย ใช่ไหมบอยกูอ่านถูกไหม <laughs> โอเคโอ้นี่ก็เต็ม โอ้โหนี่ อันนี้ก็เต็ม แต่งสไตล์คล้ายกัน อันนี้ก็ โอ้นี่ก็หัวใหญ่นะหัวโตแต่เป็นเครื่องเดิม เครื่องแฝง โตนี่ก็สวย สวยหมดเลยนี่ก็สวย ดูความสวย อยู่4 คัน เทพ นี่ก็ถ่ายตอนกลางวันมาแล้ว โอเคสำหรับใครไม่ได้ดู ตอนนี้ดีเจเรากำลัง ยาวๆอยู่ครับ จับผู้โชคดีฮะ ดีมล้อ3ก้าน อยากได้อยู่ อันนี้จะแยกรุ่นเป็นโอ้โหดฝามังกี้ จะแยกรุ่นเขาเรียกว่าแยกรุ่นเป็นคุรุสภาแต่คันนี้ไอเดียดีนะ
เชียงใหม่คนที่สาม สุดท้ายสาย เชียงใหม่สี่ ลำปาง
คุรุสภา อ๋อนี่ออกอันนี้เดิมอันนี้เน้นเดิม เน้นเดิมเน้นเดิม เน้นเดิมเน้นเดิม โอเค
ไปคนแรก
ไม่ไหวแล้วก็เหนื่อยแล้วครับเมื่อไหร่จะเสร็จ <laughs> นี่
คิดอย่างไรกับงานบุญวันนี้ครับ
โอเคมาวันนี้ก็ได้ประมาณ3คลิปอะ ไม่มีขี่หลังถนน นี่ ลงไป สวยงามกำลัง ตอนนี้กรรมการกำลังตรวจสอบนะครับให้คะแนน กรรมการเยอะมาก นี่ ดูคณะกรรมการ
ที่สอง
ก็เปิดติดต่อ
คนที่สองครับทุกคนฟังเด้อผมจะใช้เสียงซาวของพี่น้อง
โอเค เอาคันนี้ได้ที่หนึ่งไปละ
น้องๆนะครับ
อันนี้เขาเวลาได้ก็วางมานี่เนาะอันนี้ได้
ไปเหมาดอกกุหลาบรับสั่งดอกกุหลาบเพื่อนไว้นะ3,000 ดอกนะครับ
วันนี้ตอนนี้
เพื่อไปซื้อ
เปลี่ยนมือกันไม่ใช่มันกลับถือไม่ไหวละ
พี่น้องเขาเนี่ย ซื้อดอก10 บาทมาบอกเพื่อนแล้วผมมาจ่ายตังค์แล้วประเดี๋ยวผมมาได้ไปเอาดอกกุหลาบเตื้อเนี่ยประเดี๋ยวเนี่ย นะอ่ะ ลืมไปทางไร
อ่า
เอาไปด้วยงานเลย
ครับผม
มา
คิดยังไงมา
ใส่ไม้สองอันเลยสัตว์เอ้ย
คิดยังไงมาวันนี้นะคะ ก็
อันนี้ที่หนึ่ง
อยากจะร่วมทำบุญ อยากจะร่วมทำบุญกับพี่โอ่งนะคะ เพื่อ
นี่ แต่คันนี้แบบออกแมวซิ่งคันนี้ก็ที่หนึ่งเหมือนกันว่ะ
ก็มีความสุขมากค่ะที่
อันนี้ไอซีนะครับเอ้ย50มั้งเนี่ย70ว่า50
โอเคครับผม
ถามต่อเลย
อาจจะลานะผมใช้เวลาถ่ายเพราะว่ารถมันเยอะ รถมันเยอะนะ
วันนี้มากี่โมง
เดี๋ยวก่อน
รถมันเยอะนะ โอเค
ดีใจค่ะที่ได้มางานนี้
อยู่ตรงนี้เรา
ก็ผู้ชมก็เต็มลานนะ ดูผู้ชมเต็มลาน
เพื่อนมาแล้ว
ก็ประมาณนี้เดี๋ยวกรรมการเขาก็รอครับร
ว่าอะไร
มา เยอะ
วันนี้มากี่คน
อให้นะครับก็ไล่ๆไปตอนนี้กำลังเริ่มแถว2-3แถวอยู่มั้ง2-3รุ่นอยู่มั้งโอเคครับเดี๋ยวผม
7 คนได้
ไปก่อนนะ ไว้เจอกันงานหน้า
มายืนก่อน
ใครอยาก
ยาวมาเลยมาเลย
จ้างผมไปก็จ้างได้นะ
เอาขั้นแรกเราไปตรงนี้
<laughs> ไม่ค่อยได้ออกบ้านเลยนะครับโอเคครับไปแล้วครับสวัสดีครับขอบคุณมากครับ
นางรำ เดี๋ยวเปิ้ลจะด่าเขาว่าเอาใช้เวลาเมิน
แล้วก็ขอบคุณเฮงสคูด้วยแล้วก็ ใครอยากเบิกอะไรแท้ก็ที่ Namdunlo นะครับเบิกอะไร
มา
แท้ศูนย์นะครับเดี๋ยวขึ้นไว้เบิกอะไรได้ทุกรุ่นเลยนะครับทุกชิ้นทุกรุ่นนะครับโอเคครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ฟังเสียงกันเด้อ บอกชื่ออย่างเดียว